ขอสอบถามหน่อยค่ะ ถ้าเป็นสะเก็ดเงินตามแขนและขา และไม่ไปรักษามันจะมีสิทธิ์ลามบริเวณอื่นไหมคะ หรือเป็นแค่จุดที่เราเคยเป็น
มันลามครับมันอยู่ที่อาการอ่ะถ้ามุติแล้วว่าเราสะสมพิษไว้เยอะ
อืม
นะครับเรากินอาหารที่มันแพ้เยอะนะ
ครับ
มันผลักออกมาทุกทางของร่างกายอ่ะ มันไม่เหมือนกับไอตัวภูมิแพ้แบบฉับพลันภูมิแพ้แบบฉับพลันเนี่ย
เล่นเล่นทางเดินหายใจเป็นหลัก
เล่นทางเดินหายใจ
ผื่น
นะทางเดินอาหารกับผื่นแต่ถ้าเป็นแบบเรื้อรังเนี่ยทั้งตัวเป็นได้หมดเลยครับ
อ่า ครับ มาเพราะฉะนั้นแล้วตอบทีละคำถามนะครับคำถามบอกว่าเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยถ้าไม่รักษานะครับคำว่าไม่รักษาเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณไปหาหมอแพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหมครับคือการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันก็คือการทาสเตียรอยด์นะครับกินสเตียรอยด์ควบคุมแล้วก็การอบตู้นะครับฉายแสงที่ตู้นะครับแต่คุณหมอหลายๆท่านไม่ได้บอกถึงเรื่องอาหารการกินเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมาปฏิบัติตามของเราเราจะมีระเบียบในการควบคุมอาหารดูแลยังไงบ้างซึ่งคุณต้องมาศึกษาด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
คำถามต่อมาที่ว่าลามนั้นลามแน่นอนนะครับมันลามไปที่ไหนก็ได้เราไม่รู้นะครับอันนี้
ครับ
จบแล้วนะฮะ
แล้วมันเกี่ยวกับว่าผู้ป่วยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเป็นขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกเลย
ครับ
ไปซื้อยามาทาเอง ถูกป่ะ
เยอะ
ยาอะไรยาโดยส่วนใหญ่เป็นสเตียรอยด์อ่ะคุณทาไงคุณก็ไม่หายหรอก
หลอดละร้อยอ่ะหลอดละร้อยอ่ะ
คุณทาไงคุณก็ไม่หาย
เออ
แล้วมันก็สะ
อ่า
สมพิษผมก็เลยบอกว่าเวลาแก้ที่ต้นตอและที่บางคนเนี่ย
อืม
ไม่รักษาทางแผนปัจจุบันแล้วไปรักษาทางแผนโบราณเอายาต้มยาหม้อผมว่าไม่ใช่ไม่ดีครับดีครับเก่งครับหมอก็เก่งโดยส่วนใหญ่แล้วคุณกินสเตียรอยด์มาคุณกินปุ๊บมันปะทุออกมันล้างเวลามันล้างออกเนี่ยคุณก็รู้สึกว่ามันเยอะจังเลยคุณต้องทนมันนิดนึงเพราะคุณกินของไม่ดีไว้นานแต่หลังจากนั้นหลังจากคุณหายแล้ว
อ่า ยาหม้อ ครับ ครับ
คุณยังมีพฤติกรรมเดิมๆคุณไปรักษาหมอแพทย์แบบแผนไทยแผนจีนแผนปัจจุบันคุณก็ไม่มีทางหายหรอก
ครับ อืม
ที่จะหายได้คุณต้องเป็นหมอตัวคุณเองคุณต้องรู้ว่าคุณกินอะไรแล้วคุณแพ้คุณจะได้ไม่กลับไปกินมันอีกอันนี้รักษาได้
อืม อืม อืม
100% ครับ